สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและทีมงาน tdedstarsoccer กันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับ part นี้เราจะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลกันในศึกฟุตบอลพรีเมียร่าลีกาโปรตุเกส คู่ระหว่างกิลวิเซนเต้เปิดสนามเอสตาดิโอซิดาเด้เดบาเซลอสต้อนรับการมาเยือนของปอร์ติโมเนนเซ่ในวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายนเวลาตีสามสิบห้าตามเวลาในประเทศไทย อันดับแรกนะครับเรามาดูผลประกอบการ ห้า เกมย้อนหลังของแต่ละทีมกันก่อนสำหรับด้านกิลวิเซนเต้ชนะ หนึ่ง นัดแพ้ สี่ นัด ส่วนทางปอร์ติโมเนนเซ่เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สี่ และสำหรับสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังของทั้งสองทีม ก็เป็นทางกิลวิเซนเต้ชนะไป สาม นัด ส่วนปอร์ติโมเนนเซ่ชนะไป สอง นัด มาต่อกันที่ด้านความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับสำหรับเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้ทีมอันดับ สิบหก ภายใต้การนำทัพของกุนซืออีโววิเอล่าหลังพาทีมเปิดบ้านแพ้บาก้าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมลีกนัดล่าสุด มาสภาพความพร้อมทีมในเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานลูคัสบาลอสกับแอนดูที่ยังมีอาการบาดเจ็บกันอยู่ทั้งคู่ ขณะที่แผนการเล่นในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูวางสตานิสลาฟคิซุกลงเฝ้าเสา แนวรับใช้ลูคัสคุนย่า มานูเอลโลเปส เอมานูเอลแฮกแมน และอาเดียนมาวินลงทำหน้าที่ ส่วนจอร์จี้อาเบอร์จาเนีย คันย่าฟูจิโมโต้กับเควินวิโรเดสจะคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และให้ สามกองหน้าฮวนโบเซลี่ ฟานาบาโลและมูริโยซูซาเป็นสามประสานแดนหน้าล่าตะข่าย ส่วนด้านความเคลื่อนไหวทีมเยือนปอร์ติโมเนนเซ่ทีมอันดับ เก้า ภายใต้การนำทัพของกุนซือเปาโลเซอร์จิโอเบนโต หลังพาทีมเปิดบ้านเสมอเอสโตริลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกนัดล่าสุด ส่วนสภาพความพร้อมทีมเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้แค่คารินยอสที่ยังพักรักษาตัวอยู่เพียงรายเดียว ขณะที่การจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูวางเบอร์เคโอเซอร์ลงเฝ้าเสา แนวรับใช้ซีอุตตาล่า มุสตาฟาแซก ฟามาลฟี่ และกอนซาโลคอสตาลงทำหน้าที่ ส่วนเอนริเกโจคูกับเอเวอร์ตันจะคอยปักหลักคุมกลาง และให้ลุยโกเมส เวลินตันจูเนียร์กับลูควินยาคอยสร้างสรรค์เกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้ายาโกคาริเอลโลที่จะออกล่าสกอร์ในแดนหน้า สำหรับทัศนะก่อนเกมสำหรับเกมนี้ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีมากนะ แม้ว่าทีมเยือนปอร์ติโมเนนเซ่จะมีอันดับบนตารางคะแนนที่เหนือกว่า แต่นั่นก็เป็นแค่ผลงานตอนเริ่มฤดูกาลเท่านั้น เจอกันยามนี้ย่อมมีความสูสีมากขึ้นแน่นอน อย่างไรก็ตามแม้ว่ากิลวิเซนเต้จะได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้าน แถมสถิติยามเจอกันสองนัดหลังอาจจะทำได้ดีกว่ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยตอนนี้ที่เกมรุกค่อนข้างฝืด แนวโน้มที่จะโดนแบ่งแต้มจึงมีสูงเลยทีเดียว ส่วนเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปปดูแล้วจึงน่าเสี่ยงลองปอร์ติโมเนนเซ่มีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า สำหรับเรทราคาบอลอย่างเป็นทางการ กิลวิเซนเต้ต่อปปฟันธงเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ความมั่นใจ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ